เดี๋ยวเราจะไปสะพานดำ ทำบุญกันนะครับ
ช่วยกันไปครับมาจากไหนครับนี่
เชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเลยโอ้โหขี่มานี่เลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นอีกสองคัน
เขาไปไหนครับ
ฮะ
ผมว่าจะไปลำพูนไปทางไหนครับ
ลำพูนเดี๋ยวตรงไปนะลำพูนนี่ตรงไป
ตรงอย่างเดียว
ไปครับตรงไปจะจะเลยรางข้ามรางรถไฟอีก
และเครื่องมือทางการแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาล
นี่ครับ
รอดอเด็กดีทุกคน
สะพานนี่เป็นสะพานใหญ่ข้ามไปเชียงใหม่อ่ะ
รอดออดทนถึงใจ
โอเคนะครับโชคดีครับผม
ถึงอาจอาจคงไม่หวั่นไหว เมืองไทยมีภัยเรารบ
ถึงแล้วนะครับ โจ๊กหมูในตำนานชื่อร้านว่าโจ๊กหมูแม่คำแปงนะครับเจอแก๊ปเทลลี่นะครับเอสุดหล่อของเรา อ่า มา เอาก่อนเลยไหมครับพี่
อ่ะปนนั่นเหรอเขาจะรู้เป็นใครอ่ะจากไหนเอ้ย
เอเอสุดหล่อของเรานะครับ
เฮ้ย แหม
ทำงานเช้ามากครับตอนนี้
เรื่องความรักรอดอเขามักจะตรอง เขาไม่รอรอดอไม่รู้วิธีกล่อมจีบสาวสาวยังไม่เป็น ใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอ รอทั้งเช้าทั้งเย็น
แล้วนี่อะไรปั๊มน้ำป่ะ
เออใส่รถไฟ
ที่โยกเหรอพี่
วาวแล้วเปิดวาวแล้ว ย้อนแสง ตลาดเก้าจานนี่เป็นตลาดที่เยอะเหมือนกันนะลองจากตลาดออมสินเนาะ
โอ้โหเยอะกว่าครับ
เฮ้ยเยอะกว่าใช่ไหม
เยอะกว่าเลยครับ
เออ
ดูคนคึกคืนมากคนนี้โอ้โหวันอาทิตย์ด้วยนะครับ
โอ้โหอุโมงค์นี่ก็สวยนะ
โมงนี้ก็สวยครับ
อ่า
อ่าพีระมิดหรือเปล่าพี่อ่าเดินชมครับเดี๋ยวไปชมข้างในกัน ชมข้างในกันก่อนนะครับอุโมงค์พีระมิด
แล้วจะเดินทำไมนี่เขาวิ่งมาอย่างนี้นะ
วิ่งเหรอเขาให้ออกกำลังกาย
นี่เดินทำไมนะวิ่งจะเขาจะวิ่ง
สับ สับขาใช่ไหมสับขาหลอก
สับขาหลอก
เพราะว่าก้าวผิดนี่ล้มเลยนะครับ
เออมันเป็นขอขอรถไฟ
เพราะเป็น
เรื่องความรักรอดอเขามักจะตรอง เขาไม่รอ
บ่อน้ำนี่คือบ่อน้ำรถไฟ
บ่อน้ำอมฤต บ่อน้ำอมฤต
เออนี่เขาเขาบอก
สกรีนได้นะครับใครมีฝีมือทางศิลปะก็มาสกรีนกันนะครับนี่ครับโอ้โหสวยมาก
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้เป็นบ่อน้ำจริงเลยครับที่มาอยู่ตรงนี้เหรอไอ้ตอนนั้น
รถไฟมาแล้วพี่รถไฟมาแล้ว
เอารถไฟมาอ่ะคุยต่อ
รีบรีบไปต่อรีบไปถ่าย
ไม่เป็นไรครับเวลาเอาเรื่องเรื่องนี้เดี๋ยวเออมาเดี๋ยวผมคุยอ๋อแล้วตอนนั้นผมมาไม่เห็นมีเลย นะครับเออผมเพิ่งก็เพิ่งเห็นนี่แหละตั้งแต่เด็กจนโตมาก็เนี่ยเพิ่งมาสังเกตอ่ะมีรถไฟนะครับรถไฟ
ไฟมา <laughs>
เออ
ไปนั่งรถไฟอยู่ครั้งนึงครับ ไป
โอ้เนี่ย
อยุธยา
สมัยเด็กๆเนี่ยนั่งรถไฟกับพ่อ
แวะทุกสถานีนะครับเพราะว่าเป็นรถไฟฟรี
อืม เออรถไฟฟรีเอ้ยไปแป๊บเดียวกลับ
รอทั้งเช้าทั้งเย็น แม้ไม่รอ รอดอใจเขานั้นดีเด่นหากได้เห็นไม่ผิดหวัง
นี่เราก็มาอยู่ข้างบนสะพานดำ
รอรถไฟ
เป็นตำนานเล่าขานกันนานมาเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นก็สร้างไว้ตอนนี้เราก็พัฒนากลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดลำปางครับดูจากด้านล่างนะครับเห็นด้านล่างไหมครับ สวยงามขึ้นแล้วมีบ่อน้ำโบราณอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ป้าเขาเล่าให้ฟังว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดลำปางเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามที่สุดของลำปางแห่งหนึ่งครับ
อ๋อสวยงามมาก
มาพวกเรามาเดินมาดูแม่น้ำวังข้างล่างกันว่ายังเหลือทองคำญี่ปุ่นเขาฝังไว้หรือเปล่าสมัยของสงครามโลกครั้งที่สอง
เอาจริงเหรอครับ รวยแล้วงั้นอ่ะ อ้าวเรามาถึงกลางสะพานดำแล้วนะครับจุดแลนด์มาร์ค
จุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของลำปางลืมไปแล้วแต่ตอนนี้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมและตอนนี้เราก็มาอยู่
ลำปาง ลืมไปแล้ว
อ่ากึ่งกลางสะพานดำแล้วครับโดยมีแม่น้ำวังเนี่ยที่ไหลผ่านตรงนี้เรามาดูครับสวยไหม
กึ่งกลาง
ชีวิตวัยรุ่นนั้นยังสดใสอย่าให้ผ่านไปเลยลับ วัยยังกระชับกับความหวานเฮฮากันตามเสียงดนตรี ปลีความหม่นหมองต้องไม่สน อย่ากังวลหากดวงไม่ดี โลกยังสดใสวัยรุ่นชีวีไม่มีห่วงใคร ปล่อยปล่อยปล่อยใจไปกับฝัน
นี่ครับบรรยากาศภายในร้านวอคาเฟ่นะครับมันก็จะมีต้นไม้นี่ครับมีน้ำตกร่มรื่นเฮ้ยเราไปดูข้างในดีกว่าไหม
ร่มรื่นมาก ไป
เออไหนก็มาละเออนี่เอ้ยมีปลาคาร์ฟเลยจุ่มน้ำได้ไหมกล้องเนี่ย
ข้างในหน่อยครับ ไม่ได้ครับพี่ห้ามจุ่ม
กินเสร็จแล้วครับอร่อยมากร้านวอคาเฟ่ เนี่ยเนี่ยอร่อยมาก เดี๋ยวแต่น้ำแข็งเดี๋ยวสักครู่เราก็จะปั่นกลับบ้านนะครับในระยะทางเท่าไหร่ได้เอ๊ะ
ห้าสิบกิโลครับ
อีกห้าสิบกิโลจะถึงบ้านนะครับ
<laughs>
โอ้โห
มาเรามามองโลกให้สดใสสุขใจไฟฝัน โลกจะอับเฉาถ้าใจเราพัวพันสร้างทุกข์นะสิ พวกเราหนุ่มสาวก้าวจากวัยเยาว์ที่เราเคยผ่านนานปี สู่วันสดใสวัยรุ่นชีวีไม่มีห่วงใคร ทิ้งความสับสนจนหรือมีลืมกันทีดวงนี้หนอเราอย่ารอจนท้อ